คุณไอเดียนะครับ มาขึ้น มาไป ดันครับ เม็ดตาม คนนำเลยคนนำ ไปครับ ดันขึ้นไป ไล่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 เบี้ยริมเร็วเบี้ยริม เลื้อยเลื้อยเลื้อย จะกินก่อนหนึ่งตัว เอาโลกกำบังก่อนหนึ่งตัวนะครับ โหอยากกินว่ะ อ่ะดันครับ กินนะผม อ่ะมาขอกลัวเลยแล้วกัน อ่ะก่อกวนครับ ทำอะไรวะ กินชึบกินชึบ ตัวนี้อ่ะโอ้กินเบียร์กินเบียร์ กินชึบกินชึบ อ่ะลงมาก่อนครับลงมาก่อน อ่ะจ่อไว้ เทิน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  เทิน อ่ะอีกสักตัวครับอีกสักตัว มาหลายๆตัวหน่อย ดันมาแล้วสินะ กินครับ กินครับ แทงครับผมเปรี้ยวจี๊ด มาต้องผิวหน่อยแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม กินเว้ย กินครับ ตอนน้องโคนแล้วจ้ะ โคนไปตัวนู้น จับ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  เอาก่อนเลยครับรีบเลย อย่างไว กระทับนิดนึง เม็ดมาครับนี้ครับผม กดไว้ สอนเหรอครับมาสู้เหรอครับสู้มือนะครับ กินครับ ทำอะไร อ้อม โยก เขากินในตอนนั้นได้เลยนะครับแต่ก็กล้ากินปลาเพอรี่ ไม่กินเลย ไปครับ เอาเลยซะดีไหม ซะหน่อยเลยดีไหมเนี่ย มาหนึ่งตาผม ต่อเว้ย ไม่ต่อครับหนี หนึ่งตัวสองตัว ถ้าเรากินแชบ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  กินเขาน่าจะถอยโคนไปกินนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นน่าจะไปกินได้ โอเคอ่ะชักลงมา โอเคกินแล้วเว้ย ในที่สุดก็กินแล้วไปโดดครับ นั่นแน่ หนึ่งตาสองตาสินนะ โดดครับ ตาสองตาไปครับผม อ่ะลุกสักหนึ่งทีดิ ลุกเข้าไปครับ นั่นแน่ อ่ะไปอ้อมอ้อม อ้อมอ้อม กินเหลือนิดหนึ่ง ไปครับผม ไปครับ กินเบียร์ ตาปะ ตัวหมดว่ะ ตัวบุกหมดนะครับ ไปครับไปครับ กินเข้าไป กินครับเอาให้หมดเลย แบบนี้ต้องจับถอน โยครับ นั่นแน่ จะ เชื่อมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เชื่อมก่อนเชื่อมก่อน ต่อเว้ย ไม่ต่อครับ เป็นข้างบน ทำอะไรวะ กินตัวนั่นกินตัวนี้กินเบี้ยหน่อยดีกว่ามา ของฟรี กินลูกเข้าไป เอาละบังเลยครับ อนุมันถวายแหวน ไปกดตัวนี้สินะ ไม่ทันเว้ย ไม่ทัน อ่ะแต่ตัวนี้น่าจะทันอยู่ กินม้าแม่งก่อนอ่ะสิ กินมาเว้ย เชื่อมก่อนครับ เชื่อมเข้าไป อ่ะยึดพื้นที่เลย ไม่ให้โดดกลับที่เดิม ง่ายเข้าไป กินครับ เอา แวะมาลุกนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยาวครับ เรือเขาต้องตื่นเต้นหน่อยแล้วครับลุกก่อนครับผม เย่เหลวเรือหาย เห่าออกเว้ย รับความจริงไม่ได้กดออก เดี๋ยวรอนิดนึงนะผู้ชม <laughs>